สวัสดีค่ะแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในปี 2567 กันชาวปีมะโรงนะในปี 2567 เป็นไปได้เลยว่าจะเป็นปีที่คุณจะเห็นช่องทางนะหรือแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างของชีวิตได้ถูกจุดแล้วทำให้ชีวิตพลิกฟื้นพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นมีโอกาสเป็นมหาเศรษฐี ชาวปีมะโรงนะในปี 66 ที่ผ่านมาดูเหมือนเหนื่อยล้าเหมือนกันเนาะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะไม่เป็นไปดังใจหรือรู้สึกชีวิตติดขัดเหมือนมีคนมาฉุดรั้งทำให้ไปไหนไม่ค่อยได้นะก้าวหน้าได้ก็ไม่กระเตื้องเยอะแยะเท่าไหร่นะอาจจะรู้สึกติดขัดเหมือนมีคนมีฉุดมีรั้งเหมือนมีติดขัดอะไรบางอย่างหยิบจับทำอะไรมาดูติดขัดแต่ปี 67 ดูเหมือนกับว่าคุณจะหลุดพ้นเนาะ หลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆและอะไรที่รู้สึกติดขัดมันเหมือนคุณจะเห็นทางออกเห็นทางแก้เห็นช่องทางในการแก้ไขปัญหา ชีวิตของคุณแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดถูกต้อง ชีวิตจะเหมือนแบบได้เกิดใหม่ได้เริ่มต้นใหม่นะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเงินทองมีความสำเร็จมีความโชคดีมีความก้าวหน้าเข้ามาสู่ชีวิตด้วยเป็นปีแห่งความเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองปัญหาอุปสรรคที่เคยมีจะถูกคลี่คลายแก้ไขได้ตรงจุดตรงประเด็นนะแล้วก็มีพบทางออกพบทางแก้พบทางสว่างของชีวิตทำให้ชีวิตพลิกฟื้นพลิกผันเปลี่ยนแปลงถูกแก้ไขไปสู่จุดที่ดีขึ้นแล้วก็มีโอกาสว่าชีวิตจะเจริญเติบโตรุ่งเรืองก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะมีความมั่นคงทางการงานมีความมั่งคั่งทางการเงินความรักก็สุขสมสมหวังสมดังใจปรารถนา คนปีมะเส็งนะต้องบอกว่าในปี 2567 นะดูเหมือนว่าจะเป็นปีที่คุณเนี่ยโอ้โหกำลังบุญฐานบุญนะจะส่งผลให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะ ปี 66 เนาะชาวปีมะเส็งปวดหัวเนาะ <laughs> หัวจะปวด เหมือนมีเรื่องให้ต้องแก้ไขคิดเยอะคิดหนักคิดมากหลายสิ่งหลายสถานเหลือเกิน นะ ทั้งเรื่องการงานนะเรื่องการเงินที่ต้องบอกเลยว่าอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างนะคะหรืออารมณ์ความรู้สึกของตัวเองภาวะของตัวเองที่อาจจะรู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจหลายสิ่งหลายอย่างเนาะต้องสู้กับตัวเองด้วยสู้กับ กิเลสหรือว่า มารร้ายในตัวเองหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินนะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องมาทำให้รู้สึกไม่สบายใจนะอยากจะระบายอยากจะระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะในปี 2566 เนาะในปี 2567 คุณเหมือนกับว่าคุณจะมีฐานบุญที่ดีขึ้น หรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะ อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนนี้คุณกำลังพยายามสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเองซึ่งฐานบุญนี้จะส่งผลให้คุณเริ่มควบคุมชีวิตของตัวเองได้ หรือว่าชีวิตของคุณกำลังเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นหรือว่าเจริญเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นว่าเป็นปีที่ฐานกำลังบุญของคุณแข็งแรงมีโอกาสว่าชีวิตนะจะพลิกแพลงจากจุดที่อาจจะรู้สึกติดขัดมีปัญหานะไปสู่จุดที่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคลี่คลายปัญหาอุปสรรคในอดีตจนชีวิตก้าวขึ้นสู่จุดที่สูงขึ้นดีขึ้นมีช่องทางดีๆให้กับชีวิตมากขึ้นทั้งการงานการเงินหรือว่าความรักนะชีวิตมีหลักมีฐานมีความมั่นคงนะจากพลังบุญแต้มบุญและการกระทำของคุณนั่นเอง คนที่เกิดในปีมะเมียนะ 2567 ต้องบอกเลยว่าเป็นปีแห่งความโดดเด่น ชีวิตของคุณจะได้เฉิดฉาย มีโอกาสได้โดดเด่นเป็นสง่ามากกว่าใครๆมีโอกาสจะได้เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน ชีวิตของคุณจะโดดเด่นเป็นสง่ามีโอกาสว่าจะมีออร่าราศีมีโอกาสโดดเด่นเต็มทีมีโอกาสจะมีชื่อเสียงที่โด่งดัง คนที่เกิดในปีมะแม่ 2567 นี้ดูเหมือนปีนี้จะมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีโอกาสว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสว่าจะเป็นปึกแผ่น มีโอกาสว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตที่ต้องเรียกได้ว่าทำให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้ามั่นคงแข็งแกร่งและแข็งแรงเลยนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าปี 2567 นะชาวปีมะแม่นะเป็นปีที่คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นปีที่คุณจะได้บริหารจัดการอะไรหลายสิ่งหลายอย่างหรือคุณอาจจะมีธุรกิจเพิ่มเติมก็ได้ชีวิตเป็นหลักเป็นฐานมีหลักมีฐานมีความมั่นคงเนาะเป็นปึกเป็นแผ่นนะคะได้เป็นอิสระนะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะปลดหนี้ได้หรือหมดหนี้ก็ได้นะในปี 2567 นะดูเหมือนกับว่าชีวิตของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้านะคะดูเหมือนกับว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะ ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีบ้างที่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาในชีวิตที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลหรือกังวลใจหรืออะไรต่างๆหรืออาจจะตัดสินใจผิดพลาดในช่วงที่ผ่านมาแต่ปี 67 นี้ดูเหมือนกับการตัดสินใจของคุณจะถูกต้อง คุณจะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะมันเหมือนคุณมีประสบการณ์มาแล้วนะในปีที่ผ่านมาพอปี 67 คุณมีประสบการณ์ที่ดีนะคุณมีแผนที่ดีคุณมีการนำบทเรียนชีวิตในอดีตมาปรับใช้นะทำให้ปี 67 นี้เป็นปีที่คุณจะเจริญเติบโตงอกงามงดเงยนะงอกเงยงดงามนะมีโอกาสว่าจะเจริญเติบโตก้าวหน้ามีชื่อเสียงโด่งดังเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีชื่อเสียงนะมีเติบโตนะมีโอกาสรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าก้าวไกลนะ ปีนี้เป็นปีที่คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดังมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เจริญก้าวหน้าเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แล้วมีโอกาสว่าชีวิตจะมีหลักมีฐานเป็นปึกเป็นแผ่นมั่นคงมั่งคั่ง